สวัสดีค่ะทุกคน มาเช็คดูก่อนอ๋อ เวลามันอยู่ข้างล่าง เปลี่ยน ใช้ โทรศัพท์ OnePlus เนาะ มันก็จะเป็น Oppo เมืองไทยนี่แหละ มันเซลฟี่มันสวยมากเลยชอบ iPhone 8 มันไม่ภาพมันออกมาไม่สวย กำลังจะทำกับข้าวกินข้าว ก็จะบอกว่าวันนั้น ก็ได้มาแล้วนะคะอันนี้ขวดของเขาเอาขวดเขามาใช้นะ ที่ทำแยมวันนั้น ให้คุณหลวงกรอกใส่ขวดใส่กระปุกเก็บไว้ สีแดงก็เป็นนี้หน้าตาแบบนี้ ออกมาเป็นแยมนะคะ มาอัปเดตให้ดูว่าเป็นแยมส่วนดำๆนี่ก็จะเป็นดูแกก็ปิดฝาไม่สนิทเนาะ ฝรั่งทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องหรอก เป็นแยม แยมกินกับ อาหารฝรั่งก็ได้แกปิดไม่ค่อยจะสนิทก็ได้หลายกระปุกอยู่นะหม้อนั้นอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้กี่กระปุกนะคะดูในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็นแช่เย็นตั้งคืน อยากจะส่งไปให้เพื่อนๆนะคะแต่มันคงจะส่งยากนั่นแหละเนี่ยดูก็ได้อยู่นะคะอันนี้เป็นน้ำสีดำๆเนาะอันนี้ ก็ได้สีแดงอ่ะ3กระปุกที่เอาออกให้โชว์นะคะแล้วก็ได้สี ดำนี่ได้4กระปุกเนาะเห็นไหมคะทุกคน จะแบบว่า ภาพเคลื่อนหน่อยนะคะเพราะว่าแม่นาขยับมาหยิบ อันนี้เอาเข้าตู้ต้องแช่ตู้เย็นค่ะนี่3กระปุกกับ4กระปุกนะคะทุกคนเห็นไหมจ๊ะ สีแดง3สีดำ4นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นั่นแหละตู้เย็นก็รกไปหมดเลยไม่รู้ของอะไรเต็มไปหมด โอเคนะคะก็จะบอกว่าได้ประมาณนี้นะจ๊ะ ย้ายของเขาก่อน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวจัดผักกินข้าวค่ะหิวข้าวแล้ว ขอวางกล้องกันนะจ๊ะกำลังตั้งข้าว หม้อข้าวกำลังร้องไห้จิ๊ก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 อยู่ กินข้าว จะจัดผัก กินข้าวกันดีกว่า ไปค้นตู้เย็นเจอ ข้าวหมากทำเอาไว้นานแล้วนะแต่แช่ตู้เย็นมันอยู่ได้นาน ข้าวหมาก กินข้าวหมาก อร่อยมาก แต่พากินข้าวก่อน แม่ทำหมูซีอิ๊วไว้อะ ลองหุงข้าวนี่ข้าวสีดำอ่ะ ข้าวอะไรนะ ข้าวสุขภาพ โอ้ดูต้นหอม ต้นหอมฝรั่ง ซื้อมา กินไม่ทันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่เคยได้กินอะไรแบบว่าดีๆหรอก เน่าหมด ลูกชายมาเอาขนมไปกิน เขาไม่ค่อยเข้ากล้อง เขาอายเขาอาย อายความหล่อ เอาขนมไปกินในห้องแล้ว อายกันหมด ถ้าเวลาที่ทำคลิปนะ ลูกกับแฟนนี่ อาย ไม่รู้จะอายอะไร ไม่เคยช่วยกันทำหรอก อายอย่างเดียว มีเราคนเดียวหน้าด้าน อยากให้ FC ทุกคนได้ดูได้รู้ว่าชีวิตต่างประเทศอยู่ยังไงกินยังไง ที่ทำคลิปขึ้นมาเนี่ยญาติพี่น้องก็จะได้ดูว่า เออ คนอยู่ต่างประเทศกินอยู่กันยังไงเนาะ ให้เขาได้รู้ชีวิตเมืองนอก ไอ้ที่วาดฝันวิมานสวยหรูนั่นมันไม่ใช่เลยนะคะ ต้องทำมาหากิน ต้องช่วยเขาทำมาหากินน่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาเกาะกินของเขา เขาก็ทำมาหากินเหมือนกันฝรั่ง เขาอุตส่าห์พาเรามาเรามีโอกาสได้มาอยู่เทออกจากถุงก่อนเพราะผักแม่นาล้างแล้วก็จะใส่ถุงเก็บเอาไว้ เขาเอาเรามาเขาก็เหมือนกับว่าชี้ช่องทางให้เรามาทำมาหากินมาช่วยเหลือตัวเอง เพราะว่าถ้าเขาไม่เอาเรามา เราก็มาหาทำมาหากินที่เมืองนอกไม่ได้หรอกอะก็ต้องขอบคุณเขาที่เอาเรามา ให้มีช่องทำมาหากินก็อยู่สู้ๆกันไป ใครมีโอกาสมาก็ทำอะไรได้ก็ทำไป มีงานมีการทำก็สู้ๆ เก็บเงินเก็บทองเนาะ ใครมีพ่อมีแม่ก็ส่งให้พ่อแม่พี่น้องใช้ มีโอกาสเอาญาติพี่น้องมาเที่ยวเมืองนอก มาดูประเทศนอกก็เอามา ถ้ามีตังเนาะ ถ้าเขามีตังก็ให้เขาซื้อตั๋วเองมาเองได้ ถ้าเรามีเงินเราก็ support เขา เราก็มีที่อยู่ให้เขาอยู่ให้เขาพักนะเนาะนั่นแหละก็ช่วยเหลือกันไปแม่นาก็คิดแบบนี้แหละจ้า ถึงได้ทำ YouTube ทำ YouTube ก็ทำมานานแล้วแม่นาก็ไม่ค่อยได้แบบว่าศึกษาเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรเนาะก็เป็นคนแบบว่า บ้านๆทำอะไรก็ทำแบบบ้านๆเลยทำแบบว่าไม่ได้ไปตัดไปต่อไปเอาสิ่งดีๆไว้นะ อัดยังไงก็ลงไปอย่างนั้นนะคะนั่นแหละ นี่ผักที่เหลือก็มาจัดใส่ถาดไว้กินได้ แม่นาทำถั่วงอกเองเนี่ยดู ถั่วงอกของแม่นาเนี่ย กิน มันเปียกน้ำเดี๋ยวทิชชู่เช็ดหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวถั่วงอกเขาจะเน่าถั่วงอกมันมีราก น้ำจากล้างผักนี่แหละ ใส่นี้ดีกว่าเนาะ ถั่วงอกมันจะได้อยู่กับถั่วงอก ล้างเรียบร้อยแล้วทำเอง ปกติถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะทำเองทำมากก็ แบ่งให้เพื่อนๆเอาไปช่วยกันกินเพราะว่าถั่วงอกอะเก็บไว้นานเขาก็จะ เน่าหรือไม่เขาก็จะออกเป็นใบสีเขียวจะเป็นต้นนะ ก็มีเยอะก็จะแบ่งให้เพื่อนๆงวดนี้ทำน้อย ก็เลยไม่ได้แบ่งให้ใคร ชีวิตต่างประเทศก็ มีเพื่อนก็แบ่งปันกัน แบ่งปันกันกินแบ่งปันกันใช้ แบ่งปันกันบางทีเงินทองไม่มีก็หยิบยืมเพื่อนได้อย่างนี้แหละเราก็ช่วยเหลือกันมาต่างบ้านต่างเมืองด้วยกันเนาะ บางครั้งก็ คุยกันไม่ถูกหูไม่ถูกใจ ก็จะมีการโกรธกันบ้างแต่เราก็ไม่มีการถึงว่าต้องแบบไปด่ากันหรืออะไรนะก็คือจะงอนกันไป พอ หายโกรธหรือหายอะไรเราก็มาคุยกันเหมือนเดิมนั่นแหละ มันร้อยพ่อพันแม่เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ขนาดพี่น้องท้องเดียวกันยังโกรธกันเลยยังทะเลาะกันเลยนับภาษาอะไรกับคนละท้องเนาะ คนละสายพันธุ์นั่นแหละแต่เราก็ต้องปรับตัว ถ้าคิดว่าเราอยากจะมีเพื่อนหรืออะไรเราก็ต้องปรับตัวเราอะไรที่เราไม่ดีเราก็ เหมือนเพื่อนก็เหมือนกระจกส่องเรานี่แหละ โกรธก็มั่งอะไรก็มั่งเดี๋ยวก็หายโกรธกันก็มาคุยกันมาทำกับข้าวกินกันสนุกสนานไม่คิดอะไรมากเดี๋ยวก็ตายจากกันเนาะชีวิตเมืองนอกนั่นแหละใครที่มาอยู่เมืองนอกก็สู้ๆนะคะขอให้สู้ๆกันทุกคนค่ะ นานาก็ทำคลิปเอาไว้ให้ญาติพี่น้องให้ลูกให้หลานให้คนที่คิดถึงเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย ที่เขาไม่รู้ว่าเราไปอยู่ตรงไหน เขาเปิดคลิปมาเขาเจอเราเขาจะว่าอ้านี่มันยังมีชีวิตอยู่นะ แต่สมัยก่อนไม่ได้ชื่อนานาแล้วนะก็คือมาอยู่ตรงไหนก็เปลี่ยนชื่อไปด้วยให้ฝรั่งเรียกง่ายๆอะไรเงี้ยใครชื่อซ้ำเราก็ไม่เอาชื่อเดิมเราก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ไม่มีซ้ำกันเขาจะได้ไม่ว่าเอ้ย นานาหนึ่งนานาสองอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะคะ บางคนก็ ชื่อซ้ำกันก็จะแบบว่าเหมือนกับเอาจุดด้อยของเขาไปเป็น นาม นามนามนามเรียกตามอะไรประมาณนี้นั่นแหละ แต่แม่นาไม่ชอบเลยอย่าไปเอาจุดด้อยของเขาหรือว่า คนที่เขามีปมด้อยหรือที่เขาอะไรเงี้ยมาเรียกเป็นสรรพนามเขาก็เรียกเขาชื่อเขาจริงๆเขา อธิบายคนฟังว่าเออคนนี้นะนานาอยู่จังหวัดนั้นนั่นแหละคนนั้นนะที่เรารู้จักก็ อธิบายเขาไปแต่บางคนเนี่ยอีอาเอ้ยขอโทษนะคะอีนา พิการอะไรประมาณเนี้ยมันไม่ชอบเลยค่ะเพราะว่ามีเยอะนะคะมีเยอะคนแบบว่าคนที่จิตใจไม่ค่อยดีอ่ะก็มีเยอะค่ะชอบไปเรียกสรรพนามของเขาบางทีก็เห็นคนที่เขาไม่สมประกอบก็แบบ มองเขาแบบมองจ้องมองจิกเนี่ยมันไม่ใช่นะมันไม่ดีนะการมองของคนน่ะบางทีสายตาก็สื่อกันรู้นะว่าเขามองเราเพราะความสงสารความเอ็นดูหรือความเห็นใจหรือความสมเพศเวทนาน่ะมันมีหลายอย่างนั้นในการมองคนน่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองใครแล้วเรามองที่แบบว่ามีจิตใจดีเราสมควรมองแบบด้วยการสายตาอ่อนโยนแล้วบอกว่าเออสงสารนะอะไรประมาณนี้ไม่ใช่มองแบบว่าจ้องจิกแบบว่าอีนี่ ดูสภาพอะไรประมาณนี้แม่นาไม่ชอบแม่นาถึงเลือกคบคนค่ะเราคบคนเราคบที่ใจเราไม่คบคนที่สภาพร่างกายหรือหน้าตาบางคนหน้าตาแต่งตัวสวยอย่างเงี้ยแต่จิตใจแบบ ไม่อยากจะพูดนะคะก็เรื่องของเขาไปเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีปมมาจากกำเนิดหรือว่าปมที่เขาเติบโตมาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่คนเราแม่นาก็มีปมเหมือนกันปมเราปมยากจนเราก็สงสารคนที่แบบว่าเขา อดเขาทุกข์เขายากเขาจนเขาอะไร แล้วปมของแม่นามันจะมีสองปมนะคะคนที่รวยเราก็จะเออดีใจด้วยนะที่รวยนะอะไรประมาณนี้ปลื้มปิติยินดีที่เขารวยเขาสร้างอนาคตแต่คนที่แบบว่าจนแบบว่ายากแค้นอะไรแม่นาก็จะแบบ อีกอย่างหนึ่งคือมีสองจิตสองใจนะคะคนเราแต่ขอให้มองคนทุกคนในแง่ดีแง่บวกแล้วก็อยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันอะไรกันนะคะ คิดว่า โลกนี้มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีอิจฉาก็ มีไม่อิจฉาอะไรประมาณนี้แต่เราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคะอยู่ใครอยู่มัน มาจัดข้าวกินกันดีกว่านะคะก็คือจะมาบอกตัวเองว่าแม่นาก็เป็นคนที่จนๆทำอะไรก็แบบว่า ทำแบบว่า เหมือนเดิมทำแบบเขาเรียกอะไรว่าไม่ตัดไม่ต่อไม่อะไรอย่างเงี้ยคือการพูดการอะไรก็จะไม่มีการตัดไม่มีการลบไม่มีการเซ็นเซอร์ก็จะไปอย่างนั้นเพราะ มันทำไม่เป็น <laughs> ถึงทำเป็นก็ไม่อยากทำนะคะ เพราะว่าอยากให้รู้ว่าชีวิตบ้านๆอยู่กินยังไงอะไรยังไง ไม่ได้เอาชีวิตแบบว่าเหมือนผักชีโรยหน้า เบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรนี่ไม่มีนะคะ ไม่เป็นนักแสดงค่ะ ไม่ได้เป็นนางละครหรืออะไรนะคะ เป็นบ้านๆค่ะ ใครชอบก็ดู ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ไม่ต้องแบบว่ามาคอมเมนต์แบบว่านู่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าแม่นาก็ไม่ค่อยชอบตอบคอมเมนต์นะคะ ใครติดตาม ใครชอบ ใครติดตามก็ดูต่อไป ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปนะคะ หรือกดนิ้วโป้งให้ก็ได้ หรือไม่ก็ส่งรูปหัวใจ รูปหัวใจหรือทำรูปหัวใจ รูปหัวใจทำเป็นไม่ได้แบบนี้นะหัวใจทำไงก็ไม่รู้แหละทำไม่เป็น <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวเนี่ย ข้าวเด้งและเสียงปิ้งและกินข้าวกับข้าวก็เก่าๆ เพราะว่า แม่นาก็ทำไอ้นี่นะอยากให้ดู เดี๋ยวตักมาให้ดูดีกว่าว่าทำอะไร นะ ก็จะตักไม่เยอะหรอกตัก ราดข้าวเลย มาดูข้าวก่อนว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไง วันนี้หุงข้าวสามสี ไม่เคยหุงหรอก โอ้ยสีดำจะเยอะกว่า เพิ่งจะเด้งยังไม่ละอุดีเลยเหรอตักมาชิมก่อน โอเคไหมว่ามันแข็งหรือมันอะไร หุงทีก็หม้อดำปีหลี วันนี้แม่นาหุงข้าวอันนี้นี่ลองหุงดู ข้าวสุขภาพเนี่ยแต่ใส่ดำเยอะไป นะ ใส่ข้าวขาวนิดเดียวแล้วก็ข้าวอะไรอะ ไรซ์เบอร์รี่อะไรเนี่ยจะลองหุงลองกินดูนะเดี๋ยวแม่นาก็จะ ตักหมูนี่ ทำหมูซีอิ๊ว แม่นาไม่ค่อยชอบกินหมูเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะตักให้ดูว่าแม่นาทำหมูซีอิ๊วนะจ๊ะ ทำให้ลูกให้แฟนกินนี่หน้าตาหมูซีอิ๊วของแม่นานะจ๊ะ แล้วอันนี้เอาออกไปก่อน จะกินกับพวกผักตรงนี้นี่ผัก กินผักเยอะๆจะดีหันแบบนี้ แม่นาชอบกินผักแล้วเดี๋ยวแม่จะไปตัก แกงไตปลาเก่า เพื่อนให้มาแล้วแม่นาก็ ผสมผักลงไปเพราะว่ามันเผ็ด เพื่อนทำเผ็ดเพื่อนมาทำอร่อย เดี๋ยวตักให้หมดเลย จะได้หม้อล้างเพราะว่า กิน3 มื้อแล้ว3 มื้อ4 มื้อแล้ว ขูดเสียงดังหน่อย นี่ ไตปลาเพื่อนให้มาก็กินหลายมื้อแล้วล่ะ เพื่อนให้มาก็เขาทำอร่อย แต่เขาทำเผ็ดแม่นาก็เลยมาต้องมาเติมน้ำแล้วก็เติมผักลงไปเนาะมีผักอะไรก็ใส่ลงไป ใส่หน่อไม้ใส่ถั่วใส่อะไรเนี่ยไม่กระถินผักที่เราแช่เย็น แล้วเราก็จะมากินกันนะคะ จะชิมข้าวกันยังไง มันก็จะออกกรุบๆเนาะนะ มันออกกรุบๆเอากล้องลงมานิดนึง เอาหน้าลงมาหน่อย จะได้เห็น แป๊บนึงนะคะ เลื่อนลงนิดนึง เลื่อนขากล้องลงนิดนึง เห็นแล้วเนาะ มันก็จะกรุบกรุบ ถอยหลังหน่อย ตั้งกล้องใกล้ค่ะ ตั้งใกล้หน้าเลย นี่ ก็จะ ข้าวก็กรุบกรุบ คือเขาจะกินกรุบกรุบอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าต้องใส่น้ำเยอะหน่อยไหม ถ้าไม่สีดำมันจะแข็งหน่อย คุณไม่ต้องลดข้าวสีดำลง แล้วก็ใส่ข้าวขาว ข้าวสามอย่าง กรุบเหมือนกินข้าวดิบเลย อันนี้หมูซีอิ๊วอร่อยมาก ชมตัวเอง ใส่ปลาเพื่อนให้มา ลองอร่อย แล้วไปพัดลมตัวดุดหน่อยแม่อู้อู้ แม่อู้แข่งกับแม่นะ ก็อร่อยอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวนะคะ แม่นาก็ไม่ค่อยชอบกินไปคุยไป เพราะว่ามันข้าวมันลงผิดช่อง บางทีก็ข้าวขึ้นเพดานบ้างมันทำให้เราไม่สบายนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าอยากดูคลิปต่อไป ก็ฝากให้กำลังใจแม่นาด้วยนะคะ กดนิ้วโป้งให้แม่นาก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าทำคลิปไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็น อยากดูคลิปอะไรหรืออยากรู้เรื่องอะไรก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าแม่นาไม่มีแฟนคลับไม่มี FC แม่นาก็ทำคนเดียวไม่ได้หรอกค่ะนะคะ เพราะว่าได้แรงกำลังใจจาก FC ทั้งหลายจากแฟนคลับจากญาติพี่น้องนะคะ ยังไงก็สวัสดีค่ะ